นะคะ เรื่องครม.
อามาเรื่องนี้ดีกว่า
ประมาณ
เรื่องนี้คนอยากจะฟังมานานแล้ว เรื่องคุณเอกนัฏ
ค่ะ
คุณนันทิยา นะว่า
ค่ะ
ที่วัชระเพชรทองออกมาพูดว่าไปให้การในคดี หนึ่งหนึ่งสอง เป็นพยานเนี่ย ให้ฝ่ายทักษิณเนี่ย แล้วแถมไป อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นคำพูดของการแถลงของนายวัชระเพชรทองนะ
อืม
ว่าคุณเอกนัฏไปพูดทำนองว่า อ่า ทักษิณได้ประโยชน์อะ ว่าการพูดของทักษิณที่เกาหลีใต้ไม่เข้าข่ายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อะไรประมาณนี้นะ ก็กลายเป็นที่ประเด็นที่ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร แล้วหลังจากนั้นก็มี อ่า คนของพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีนะ ฝ่ายกฎหมายใหม่ๆหมาดๆเนี่ยก็ออกมา อ่า ชี้แจงนะ มาแก้แทนคุณเอกนัฏ รวมทั้ง อ่า รองโฆษกพรรค คุณพงพลยอดเมืองเจริญ
ค่ะ
คุณลอรี่นะ แต่คนบอก
ค่ะ
เอ๊ะ คุณขิงไม่ออกมาชี้แจงด้วยตนเองสักทีหนึ่งนะ รอ อยากจะรอฟังจากปาก
นั่นสิ
เพราะว่ามัน เรื่องนี้มันต้องดูรายละเอียด ไป ไปในฐานะอะไร
อืม
ไปพูดอะไรยังไงนะ
ค่ะ
ก็การแถลงของคนของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ไม่ได้ให้รายละเอียดถึงขนาดนั้น ว่ากันอย่างนั้นก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ แต่การออกมาของคุณขิงในครั้งนี้เนี่ย มันก็ไม่ยัง เอาเป็นว่าถ้าหากว่าคนที่อยากได้คำตอบ ก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนแบบชัดเจนแจ่มแจ้งอะไรขนาดนั้นนะ
อืม อา ๆ
แถมเจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้เป็นคนออกมาพูด เปิดเรื่องนี้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป แต่เป็นการเข้าไปคอมเมนต์ข้อความของอาจารย์หริรักษ์สูตบุตร ซึ่งท่านก็คงออกมาแบบเล่าประสบการณ์ของท่านนะแล้วคุณเอกนัฏก็บอกเห็นด้วยกับอาจารย์ครับ
อืม
<laughs> ประมาณนี้เนี่ยนะคะ อ่ะ กรณีของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะคะ คือก็อย่างที่พี่ก้องเล่าให้ฟังว่ามีคนก็ออกมาอธิบายกับคุณเอกนัฏ แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ออกมาอธิบายสักที เพราะว่าคนตั้งคำถาม หรือแม้แต่บางคนเนี่ยเสื่อมศรัทธาไปแล้วด้วยซ้ำ อันนี้ต้องสถานการณ์ความเป็นจริงคือตอนนี้คนบางกลุ่มบางคนเสื่อมศรัทธากับ กับคุณเอกนัฏไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะการที่คุณเอกนัฏไม่ยอมออกมาพูดเรื่องนี้อย่างชัดเจนนั่นแหละ จนกระทั่งเมื่อวานนี้อาจารย์หริรักษ์สูตบุตรนะคะ ท่านก็ออกมาโพสต์ Facebook กับเรื่องที่คุณวัชระออกมาให้ข่าวเรื่องที่คุณขิงไปเป็นพยานแหละ แล้วก็บอกว่าฟังรายงานข่าวแล้วค่อนข้างสับสน บางสำนักรายงานบอกว่าการไปเป็นพยานแต่ละฝ่ายคือโจทก์และจำเลยจะต้องระบุรายชื่อพยานทางฝ่ายตัวเองยื่นต่อศาล แสดงว่าคุณทักษิณเสนอชื่อคุณขิงเป็นพยานฝ่ายจำเลย จึงมีคำถามว่าเหตุใดคุณทักษิณจึงเลือกคนที่เป็นศัตรูไปเป็นพยาน หรือเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับการที่พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอชื่อคุณขิงเป็นรัฐมนตรี ทำให้คนที่ไม่ได้ตามข่าวอย่างละเอียดเข้าใจไปต่างๆนานา จนกระทั่งคุณเอกนัฏออกมาให้ข่าว ออกมาให้สัมภาษณ์แทนคุณขิงว่าคุณเอกนัฏไปเป็นพยานเนี่ยเป็นการให้ปากคำในชั้นการสอบสวนของตำรวจตำรวจมีหมายเรียกไปให้ปากคำซึ่งเสร็จสิ้นไปตั้งแต่ต้นปีไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งรัฐมนตรีหลังจากนั้นก็มีการตอบโต้คำอธิบายของคุณอรรถวิทย์จากฝ่ายต่างๆว่าตำรวจจะไม่เรียกตัวไปให้ปากคำเองโดยจะไม่มีการระบุชื่อจากโจทก์หรือจำเลยดังนั้นคุณทักษิณเนี่ยน่าจะต้องระบุชื่อคุณขิงเป็นพยานฝ่ายจำเลย นะ การให้ข่าวคุณของคุณเออรรถวิทย์เนี่ยไม่น่าจะเป็นความจริงอ่ะโอเคอันนี้อาจารย์ก็ย้อนสถานการณ์ไป เอ่ออาจารย์หริรักษ์ก็บอกว่าในฐานะที่ผมเคยมีประสบการณ์ในการให้ปากคำกับตำรวจในคดีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาครั้งหนึ่ง จึงขอให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงดังนี้นะคะ เมื่อมีคนไปร้องกับตำรวจว่ามีคนกระทำความผิดเข้าข่ายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานและถามความเห็นจากบุคคลต่างๆซึ่งอาจใช้เวลานานเป็นปีจนกระทั่งตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานแล้วก็จะส่งต่อไปยังสำนักงานอัยการสูงสุด หากเห็นว่าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอก็อาจจะไม่ส่งไปยังอัยการและคดีก็จะจบลงในชั้นพนักงานสอบสวน ในชั้นของการสืบสวนของตำรวจยังไม่มีโจทก์หรือจำเลยค่ะมีแค่ผู้ถูกกล่าวหาจึงยังไม่มีการเสนอรายชื่อพยานในชั้นนี้ไม่ว่าจะฝ่ายใด กรณีคุณทักษิณ เรื่องผ่านการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจไปถึงอัยการและอัยการสูงสุดก็สั่งฟ้องไปแล้วเรื่องในขณะนี้อยู่ที่ศาลและมีการนัดสอบพยานหลักฐานไปแล้วแต่ยังไม่มีการสืบพยานแต่อย่างใดจะมีการนัดสืบพยานครั้งแรกในกรกฎาคมปีหน้า การที่คุณเอ๋ให้ข่าวว่าคุณขิงไปให้การกับตำรวจไปตั้งแต่ต้นปีน่าจะคลาดเคลื่อนเพราะจากที่เป็นข่าวคดีนี้น่าจะผ่านจากตำรวจไปถึงสำนักงานอัยการสูงสุดหลายปีแล้วแต่ที่ยังไม่สั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องเป็นเพราะว่าคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศไม่สามารถมาฟังคำสั่งของอัยการได้แต่อาจเป็นไปได้ว่าตำรวจเชิญคุณขิงไปให้ความเห็นในคดีคุณทักษิณหลายปีมาแล้วซึ่งเรื่องนี้คุณขิงเท่านั้นที่จะตอบได้ นะคะ
อืม
เออแล้วก็อาจารย์ก็แชร์ประสบการณ์ของตัวเองว่าอาจารย์เองก็เคยได้รับการติดต่อจากตำรวจซึ่งเป็นรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไปให้ความเห็นเกี่ยวกับการที่ผู้ถูกร้องโดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอ่ะเพราะฉะนั้นหากคุณขิงไปให้ความเห็นต่อตำรวจในลักษณะที่ผมเคยไปก็แสดงว่าคุณขิงไม่ได้ไปเป็นพยานให้แก่คุณทักษิณเพียงแต่ไปให้ความเห็นกับตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนในคดีคุณทักษิณเท่านั้นอย่างไรก็ดีเรื่องนี้คุณขิงต้องออกมาแถลงด้วยตัวเอง นะคะเอ่อต่อมาคุณขิงก็เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ของอาจารย์หริรักษ์ค่ะบอกว่าขอบคุณครับอาจารย์ที่ช่วยขยายความขออนุญาตเพิ่มเติมตำรวจออกหมายเรียกโดยอ้างว่าอัยการสูงสุดมีคำสั่งให้ไปสอบเพิ่มเติมเมื่อต้นปีจริง ช่วงเดือนมีนาคมผมไม่เคยเจรจาซักซ้อมใดๆในหมายเรียกไม่ได้ระบุว่าเหตุการณ์ช่วงไหนระบุแต่ผู้ถูกกล่าวหาข้อหาแต่ไม่ได้มีการบรรยายพฤติกรรม ซึ่งไม่นานมานี้ผมเคยถูกเชิญโดยตำรวจไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีอื่น เราก็ไปตามหนังสือ ส่วนว่าจะต้องไปเป็นพยานในชั้นศาลหรือไม่ ถึงวันนี้ไม่ทราบ ทราบแต่ว่าอัยการส่งฟ้องไปแล้ว จากนั้นนะคะก็มีคนไปตั้งคำถามกับคุณขิงว่า คุณขิงควรจะชี้แจงตั้งแต่ตอนโดนข้อกล่าวหาแล้วสิ คุณ คุณขิงก็ตอบไปว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่อง เพราะว่าไปให้การเป็นประจำทั้งศาลและเจ้าพนักงาน แล้วก็มีคนไปถามคุณขิงว่า เรื่องตำรวจออกหมายเรียก หรือจะไปเองก็เรื่องหนึ่ง แต่สังคมอยากรู้ว่าคุณขิงพูดประโยคนี้หรือเปล่า เหมือนที่คุณแจ็คอ้างถึงอะค่ะ ที่บอกว่าคุณขิงไปบอกว่าคำพูดของนายทักษิณไม่เข้ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย คุณขิงตอบว่าไม่เคยพูดประโยคนี้ครับ
อืม นะ คือ คือการเข้าเนื้อหาในการคอมเมนต์เนี่ย ของคุณเอกนัฏในโพสต์ของอาจารย์หริรักษ์เนี่ย เป็นเนื้อหาที่สำคัญมากเลย และควรจะต้องสื่อสารกับสังคม อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะ คุณลองนึกดูว่าถ้าสมมติว่าสื่อไม่เอาโพสต์ของอาจารย์หริรักษ์มา มาเล่นเนี่ย คนก็ไม่เห็นอันนี้นะ ถูกไหมครับ เออคนก็ไม่เห็นว่าคุณขิงเนี่ย
ใช่
อ๋อ คุณขิงไม่ได้ไปยืนยันนี่ว่ามันไม่เข้าข่าย หนึ่งหนึ่งสอง เออ เนี่ย แต่ว่าข่าวที่คุณแจ็ควัชระเพชรทองเนี่ย ออกมาให้ข่าวเนี่ย มันกระจายไปทั่วเป็นวงกว้างเลย ผมเห็นข่าวตั้งแต่วันรู้สึกจะเป็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะ เออ เอ่อ สื่อก็เอามาลงเนี่ยวันศุกร์ เราก็ตกใจนะ หลายคนตกใจนะ เฮ้ย จริงเหรอ นะ แต่เนื่องจากมันมีที่มา คือที่มาคือคนพูดอ่ะ มีตัวตนคือนายวัชระเพชรทองในแง่หลักการข่าวแล้วมัน มันก็เอามานำเสนอได้ ว่า เออ เนี่ยไง อ้างที่มาจากแจ็ค ส่วนแจ็คเอามาจากไหนกันก็เป็นความรับผิดชอบของคุณแจ็ควัชระเพชรทองแล้ว นะ คือเข้าใจดีว่า เอ่อ คุณขิงอาจจะประเมินเรื่องนี้อีกแบบนึง แต่ว่าประเมินแบบนี้ผมว่า เอ่อ
พลาด
สุ่มเสี่ยง เอ่อสุ่มเสี่ยงนะ
พลาด
เพราะว่าเรื่องนี้จะคิดว่าไม่มีอะไรไม่ได้นะ
มันมีค่ะ
ยิ่งยิ่ง เออยิ่งคนทำงานการเมืองแบบคุณเอกนัฏหรือแม้แต่ทีมโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อืม
ดูเบาเรื่องแบบนี้ไม่ได้ นะ
อืม
คือตอนเนี้ยพอมีภาพการไปร่วมรัฐบาลและมีทักษิณอะไรเข้ามา คุณต้องเข้าใจว่าความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกของมวลชน กปปสเนี่ย มันกระจัดกระจายมัน โอ้ มันมีความรู้สึกกันหลาย หลายเฉดอะ หลายระดับอะ
อืม อืม
บางส่วนนี้ก็รับไม่ได้ บางส่วนก็แบบผะอืดผะอม บางส่วนก็ โอเค เดี๋ยวได้ทำงานอะไรเงี้ย แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เอ่อ มันจะต้องเป็นการชี้แจงที่เป็นเรื่องเป็นราว ด้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวคุณเอกนัฏเองด้วยนะ อัน อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย เพื่อที่จะ คำนึงถึงความรู้สึกของมวลชนที่เขาร่วมสู้กันมาว่า เฮ้ย อ๋อ โอเค ฟังแบบนี้แล้วสบายใจนะว่า มันไม่ใช่อย่างงู้นอย่างงี้นะ เพราะถ้าให้ ให้มวลชนคิดไปเองเนี่ย
มันก็คิดไปเรื่อยอะ
มันจะไปแบบโหม เออ แล้วมันไปทำร้ายความรู้สึกของคนที่เขาเคยร่วมต่อสู้กันมา อันนี้ อันนี้ผมพูดแบบ
อืม
แบบกลาง ๆ นะ ไม่เข้าใครออกใครนะว่า
แล้ว
เรื่องแบบนี้มันต้องรีบสื่อสาร
ล่วง ล่วงเลยมาเป็นอาทิตย์แบบเนี้ย
อืม
มันห้ามความคิดคนไม่ได้เนาะ
เออ
เพราะว่าข่าวที่มันออกมาตั้งแต่แรกเนี่ย มันเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะเป็นลบต่อคุณขิง
เออ
คือเขาไม่ได้ให้พูดแค่ว่าคุณขิงไปเป็นพยาน แต่เขา เขาให้ข่าวถึงขนาดที่ว่าคุณขิงไปพูดยืนยันว่าอะไร
เออ
ซึ่ง ซึ่งไอ้คำนี้แหละ คือคำที่คิดว่าคนที่ฟังแล้วรู้สึกติดใจมากว่า เฮ้ย จริงเหรอ
อืม อืม
คุณขิงไปพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
อืม
แต่การที่แบบ เว้นระยะเอาไว้เป็นอาทิตย์อะ
อาๆ
แล้วไม่ยอมพูดด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะ อาจจะด้วยเหตุผลว่า เดี๋ยวพูดไปแล้วจะเป็นเรื่องราวใหญ่โต เดี๋ยวพูดไปแล้วคนจะไม่เข้าใจ
ไปขยายความ
มันจะเป็นการขยายความ เนี่ยคือการคาดการณ์ที่ผิดมากเลยนะ คาดการณ์สถานการณ์ผิดมาก
อืม ๆ
เพราะว่าการไม่พูดต่างหาก จึงทำให้ ให้เรื่องราวมันใหญ่โต
อืม คือที่พูดเนี่ยนะ
อืม
เรา เราเองก็ไม่ได้สรุปอะไรนะ เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่า ผมหรือคุณหนิง หรือรายการเราเนี่ย เราก็จะ ว่าไปตามเนื้อผ้า นะ เออ ว่าไปตามเนื้อผ้า คือเราไม่ได้บอกว่าคุณขิงทำหรือไม่ทำ แต่ประเด็นคือว่า เฮ้ย คนเขารู้สึก เพราะคนรู้สึกปุ๊บเนี่ย เรามีหน้าที่ ต้องชี้แจง
อืม
เออ เพราะชี้แจงจากปากตัวเองเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากกว่า
ค่ะ
มากกว่าให้โฆษกให้อะไรมานะ แล้วประดงประเด็นเนี่ย เนี่ยผมอ่านผมก็โอเค ก็เข้าใจนะ อ่า สิ่งที่คุณขิงอธิบายในคอม ใน ในโพสต์อาจารย์หริรักษ์เนี่ยว่า ไม่มีหรอกไอ้ประเด็นที่ไปบอกว่าไม่เข้าข่าย หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้พูดประเด็นนั้น อ้าว นี่คือหัวใจสำคัญ อ่า คนฟังแบบนี้ อ๋อ โอเค เขาเข้าใจได้ ประมาณอย่างนั้น นะ
อืม ซึ่งจริง ๆแล้วถ้าหากว่าอธิบายแบบนี้
อืมๆ
ดิฉันว่าคนก็เข้าใจนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันแบบยากเย็นในการที่จะทำความเข้าใจอะ
เออเข้าใจ ใช่ๆ ๆ
แต่พอ พอเงียบไปเนี่ย เออ ทั้ง ๆที่พอมาอธิบายแล้วก็เออ
คือ มี
ก็ ก็เข้าใจได้นะ
คนจำนวนมากแหละ เขาก็พยายามเอาใจช่วยคุณขิง หรือบางคนเนี่ยไปช่วยตอบแทนคุณขิงในหมู่เพื่อน ๆ ด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่าเราเนี่ย เรา น ในความเป็นสื่อของเรา เราไปตอบแทนคุณขิงไม่ได้ นะ
แล้ว แล้ว เอเอาจริงทุกคนก็ตอบแทนคุณขิงไม่ได้ด้วยนะพี่ก๊อง
คือ เพราะว่าไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
ถูก ๆ แต่ละ บ บางคนไปแก้แทนด้วยความรัก ไปแก้แทนด้วยความเชื่อ
อืม
เชื่อมั่น เชื่อใจ เราก็เลยไปแก้แทน แต่ความจริงคืออะไรเราก็ไม่รู้ เพราะว่าต้องรอเจ้าตัวออกมาพูด
อา อืม
<chuckles> แต่เนี่ยเจ้าตัวก็โอเค อะ ออกมายืนยันในสิ่งที่อาจารย์หริรักษ์ได้อธิบายตามประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็อธิบายเพิ่มเติม อะ โอเค ก็ถือว่า ใครที่มีคำถามก็ได้คำตอบแล้วนะคะ
อานะ
ค่ะ
อา แล้วก็อย่ามาเคืองเรานะ แฟนคุณขิงอย่ามาเคืองเรา หรือจะเคืองก็ไม่ ไม่ว่ากันนะ เพราะผมก็ทำหน้าที่ของผมนะ
อืม
คือจะไปแบบแหมไม่พูดอะไรเลย ไม่แตะเลยนี่ อันนี้ก็ไม่ใช่เราอีกนะ
ค่ะ
เออแต่ว่าเราก็มีเหตุมีผลว่า
ค่ะ
โอเค ต้องพูดไปเสีย อ่า ชี้แจงมาเราก็ช่วยมา อ่า พูดให้ฟังนะครับ
ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
เรื่องนี้นะก็ว่ากันไปนะครับ